เสียงดาบที่กระทบกันทำเอาผมตื่นเต้นสะเก็ดไฟที่กระจายออกมาเป็นของจริงใจผมเต้นแรงไปกับทุกการแกว่งดาบ นักดาบเคลื่อนไหวราวกับนินจาเฉียบคมทุกการโจมตีลื่นไหลทุกการหลบหลีกโอ้ยอยากทำได้แบบนั้นบ้างจังเลยถ้าไม่ติดว่าเราถูกสร้างมาเป็นแบบนี้ล่ะก็ ผมลงสมัครเข้าคัดตัวทีมฟันดาบมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ดูเหมือนร่างกายจะไม่ให้ความร่วมมือเลยผมมักจะสะดุดล้มแล้วหน้าฟาดเข้ากับดาบซ้อมของตัวเอง หลังการแข่งขันผมนึกขึ้นมาได้ว่าทำบัตรประจำตัวตกแถวๆลานข้างหลังนั่น ผมเดินกลับไปเอาในสภาพที่เหม่อลอยมากโดยที่ในหัวยังนึกถึงท่วงท่าอันไร้ที่ติ แต่จู่ๆผมก็สะดุดแผ่นพื้นแล้วล้มไปข้างหน้าอย่างคนซื่อบื้อก่อนจะตกลงไปในหลุมใหญ่ที่ถูกขุดเอาไว้ ผมตื่นตูมมองไปรอบๆล้วงกระเป๋าหามือถือทว่าไม่เจอเลยไม่นะไม่ไม่ต้องทำตกก่อนหน้านี้แน่เลยหวัดดีใครก็ได้ขอร้องละช่วยหน่อยผมติดอยู่ในนี้ มีแต่ความเงียบที่ได้ยินสุดท้ายผมก็ถอดใจแล้วนั่งลงไปโดยความรู้สึกสิ้นหวังอย่างสุดๆผมน่าจะร้องไห้จนหลับไปเพราะตอนที่ตื่นขึ้นมาอีกทีทุกอย่างรอบตัวมันก็มืดไปแล้ว ไม่รู้เลยว่าผมติดอยู่ข้างล่างนี้มานานแค่ไหนแล้ว นี่มันหนาวมากๆแล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลย ใครก็ได้ได้โปรด ช่วยที ผมเงยหน้าขึ้นไปเห็นสีฟ้าจางๆของแสงจันทร์ที่สาดลงมายังปากหลุมแม้จะไม่มากแต่กลับให้ความรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด และทันใดนั้นเองหัวของผู้หญิงคนหนึ่งก็โผล่เข้ามาที่ขอบหลุม เอ๊ะเฮ้ยช่วยหน่อยได้ไหมขอร้องละฉันติดอยู่นี่มาหลายชั่วโมงแล้วและก็ผมค้างประโยคเมื่อเห็นดวงตาสีแดงฉานที่แสนเย็นชาของเธอจ้องมองมาด้วยแววตาอันไร้ความรู้สึก เอ่อ หวัดดี
ถ้าลงไปตรงนั้นได้ก็แสดงว่ามีทางขึ้นมาเช่นกัน แต่จะหาได้ไหมนั้นอยู่ที่ตัวนายแล้ว
เออใช่ แรงบันดาลใจฉันเยี่ยมฮะแต่บางทีแทนที่จะให้บทเรียนชีวิตลองโยนเชือกบันไดเถาวัลย์เส้นด้ายหรือเออหนังงูที่จริงแล้วจังหวะนี้ฉันไต่อะไรก็ได้ทั้งนั้นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนนะผมเลิกลากทันทีที่เธอหายไปจากขอบหลุม กลับมาก่อนขอร้องละอย่างน้อยก็โยนมือถือลงมามันน่าจะหล่นจากกระเป๋ากางเกงฉันที่ข้างบนแถวนั้นเธอไม่ตอบอะไรกลับมาอีกเลยเหลือเชื่อจริงๆดันมาเจอผู้หญิงแปลกประหลาดลึกลับตอนกลางคืนแบบนี้เข้าให้ซะได้ และแล้วหัวของเธอก็โผล่กลับมารอบนี้เธอกำมือถือผมไว้อย่างไม่แยแส
นายหมายถึงเจ้านี่เหรอ
เออใช่ใช่เลยของฉันเองขอล่ะถ้าเธอไม่คิดจะช่วยแล้วก็อย่างน้อยแค่โยนลงมาก็ยังดี
ถ้าต้องการนักก็จงปีนขึ้น
เออเดี๋ยวไงนะนี่มันตั้งอย่างน้อยยี่สิบฟุตไม่ใช่เหรอจะฉันปีนไม่ได้หรอกมันสูงเกินไปเรี่ยวแรงฉันมีเท่าเด็กน้อยเอง
พลังจะก่อเกิดก็ต่อเมื่อผู้ที่ต้องการไขว่คว้าสิ่งที่เกินเอื้อม
ก็ได้ ก็ได้ ลองดูก็ได้ ตอนแรกผมกระโดดอย่างไร้เรี่ยวแรง ด้วยความสมเพชตัวเอง ผมฮึบและออกแรงให้มากขึ้น ตะเกียกตะกายไต่ขึ้นบนกำแพงโคลน ราวกับว่าชีวิตขึ้นอยู่กับมัน และในที่สุดด้วยแรงเฮือกสุดท้ายที่มี ผมก็กระโดดสูงกว่าที่เคยคิดว่าจะทำได้ ปีนกำแพงขึ้นไปอย่างกับเพื่อนบ้านที่แสนดี แล้วดึงตัวเองขึ้นมาได้สำเร็จ ว้าว ได้จริงด้วย เดี๋ยวนะ นี่ฉันทำได้จริงๆ ไม่รู้ยังไงแต่เด็กผู้หญิงคนนั้นทำให้ผมค้นพบพลังที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีมาก่อน ผมลุกขึ้นยืนแล้วเผชิญหน้ากับผู้มีพระคุณลึกลับ ผมขาวสีเงินของเธอช่างโดดเด่นในแสงสลัว นั่นมันสุดยอดมากเลย ขอบคุณสำหรับแรงกระตุ้นนะ ว่าแต่เธอมาทำอะไรที่นี่กลางดึกเหรอ เธอชื่ออะไร เธอหันมามองผม หัวใจผมแทบจะหยุดเต้น โอ้อะไรกันเนี่ยแม่เจ้า นี่มันเป็นความจริงงั้นเหรอ เธอไม่ได้แค่สวยธรรมดา แต่งดงามราวกับว่ามาจากต่างโลก
นี่เป็นหนึ่งในหลาย ๆ เหตุผลที่ฉันไม่อยากมาเยือนที่นี่ แต่ช่างเถอะ ฉันว่าฉันคงไม่มีทางเลือก
เออนี่เธอพูดเรื่องอะไร เธอมาจากไหน เธอเมินเฉยแล้วเดินหายลับไป ราวกับโคมลอยอันงดงาม เอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสิ อย่างน้อยก็ช่วยบอกชื่อ เราเลี้ยวตรงมุมตึก แล้วจากนั้น เธอก็หายไป ผมค้นหาทั่วโรงเรียนก็แล้ว แต่มันเหมือนกับว่าเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หรือว่าที่เราเจอเมื่อกี้จะเป็นผีกันน่ะ โถ่ไว้ แค่คิดก็ฉี่แทบจะราดกางเกงแล้ว ผมเอาแต่คิดถึงหน้าเธอแม้กระทั่งในชั้นเรียนตอนเช้า และเหมือนว่าเบลจะสังเกตเห็น
นี่ นายเหม่ออะไรอยู่งั้นเหรอ
อะเออโทษที ฉันแค่เออเหม่อนิดหน่อย เบลเป็นเพื่อนสนิทของผมมาตั้งแต่ยังเด็ก เราเป็นเพื่อนบ้านกัน ผ่านร้อนผ่านหนาวที่โรงเรียน และในตอนนี้ก็อยู่ในมหาลัยและคณะเดียวกันอีก เหมือนพรหมลิขิตยังไงอย่างนั้น
เร็วนะคู่หูเล่ามา ทำไมนายถึงฝันกลางวันแบบนี้ล่ะ
คือว่าเออเมื่อวานนี้ฉันไปหลังโรงเรียนเพื่อหาบัตรนักศึกษาที่ลืมไว้ แล้วฉันก็เจอผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งเข้า เธอ ผมกำลังจะเล่าต่อให้จบทว่าจู่ๆประตูก็เปิดออกอย่างแรง แล้วอาจารย์ก็เข้ามาโดยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามหลังมา ผมแทบจะอ้าปากค้างจนกรามติดพื้น ในตอนที่เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย นี่มันบ้าไปแล้ว เธอคนนั้นนี่นะ
ทุกคนนี่คือสกาย นักเรียนที่ย้ายมาใหม่ ต่อจากนี้เธอจะมาเรียนกับเรา เพราะงั้นให้การต้อนรับเธอด้วย
อย่างที่คาดไว้เลย พวกผู้ชายในห้องแทบจะสติหลุดในวินาทีที่เธอเดินเข้ามา น้ำลายพวกเขาแทบจะหกลงบนโต๊ะจริงๆ
สกาย เธอมีอะไรอยากจะบอกทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มบรรยายกันไหมจ๊ะ
ผมกลั้นหายใจขณะที่เธอมองทั่วห้องราวกับราชินีที่ไร้ความรู้สึก
อืม ฉันมีเรื่องให้พูดน้อย ยิ่งโดยเฉพาะเพิ่งรู้จักกัน แต่ฉันจะเฝ้าดู ไม่แน่ว่าบางทีการได้เรียนรู้อะไรบางอย่างอาจเข้าท่า
ทุกคนในห้องเงียบกริบกับสิ่งที่เธอพูด เธอเชื่อไหม นั่นแหละ ผู้หญิงที่ฉันเพิ่งเล่าให้เธอฟังเมื่อกี้
งี้นี่เองเธอดูน่าสนใจแฮะ
เอาล่ะ เป็นคำกล่าวที่ดีเลยนะสกาย ขอบใจมาก เลือกที่นั่งที่เธอต้องการได้เลย
โดยที่ไม่พูดอะไร เธอเดินตรงมาที่เก้าอี้แล้วนั่งลงข้างๆผมอะ นี่ ฉันเอง ที่เจอเมื่อคืนไง จำได้ไหม ผู้ชายในหลุม ทว่าเธอกลับมองตรงไปข้างหน้า เหมือนกับว่าผมไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเลย แล้วเมื่ออาจารย์เริ่มสอนปุ๊บ เธอก็ตั้งใจแน่วแน่ทันที เธอเงียบ นิ่ง สายตาจดจ่อที่สื่อการสอน ราวกับว่ามันเป็นแผนกลยุทธ์สงครามยังไงอย่างนั้น ให้ตายเธอะ เธอเป็นใครกันแน่เนี่ย แล้วเธอมาจากที่ไหนกัน ต่อมาในวันนั้น ผมลากเบลไปที่บอร์ดติดประกาศ เพื่อดูข่าวล่าสุดของทีมฟันดาบ ทันใดนั้น เสียงเรียบนิ่งแต่ทรงพลังก็ดังขึ้นมาจากด้านหลัง
การประลองนี้มีเกณฑ์เข้าร่วมยังไง
ผมหันไปแล้วเกือบจะสะดุ้งเมื่อเห็นว่าที่อยู่ตรงนั้นคือสกาย โอ้ย บรรยากาศรอบตัวเธอมันทำเอาผมขนลุกจริงๆ ประลอง เธอหมายถึงการคัดตัวเหรอ
วันนี้มีซ้อมอยู่นะ แต่ว่าเธอต้องลงชื่อเอาไว้ก่อน กรอกข้อมูลนิดหน่อย ไปฉีดยากันบาดทะยักเผลอๆต้องวุ่นวายกับเอกสารและ
โรงฝึกอยู่ที่ไหน
เธอตัดบทด้วยสายตาที่สามารถทำให้การสนทนาใน สี่สิบหก ภาษาเงียบลงได้ทันที เราได้แต่ชี้นิ้วไปยังทางเดิน และเธอก็เดินจากไปทันที ราวกับนักรบที่มุ่งหน้าสู่สนามรบ
เดี๋ยวก่อน นี่ จะพุ่งเข้าไปเฉยๆไม่ได้นะ มันมีขั้นตอนน่ะเฮ้ย
เราตามเธอไปและเมื่อไปถึงโรงยิม การฝึกก็ได้เริ่มไปแล้ว สกายเดินเข้าไปราวกับว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของที่นั่น และก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินเข้ามา
เอ่อ มีอะไรให้ช่วยไหม
ใครเป็นหัวหน้าเหรอ
ถ้าให้พูดก็คงเป็นฉันนั่นแหละนะ กัปตันของทีม
เธอเดินไปที่แท่น หยิบดาบซ้อมเล่มหนึ่งขึ้นมา ก่อนจะใช้มือหมุนวนมันช้าๆ
อาวุธพวกนี้ไม่มีด้านคม แต่สมดุลก็ถือว่าใช้ได้
นั่นมันดาบฝึกซ้อมตามมาตรฐานชื่อก็บอกอยู่
ถ้างั้นก็ได้เลย
นี่เธอมาคัดตัวหรือว่า
ฉันแค่อยากทดสอบขีดจำกัดของนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกนาย ถ้าอนุญาตนะ
เกิดความเงียบชวนกระอักกระอ่วนไปชั่วขณะก่อนที่กัปตันจะพูดขึ้นมาว่า
ก็ได้ คุณหนูหน้าใหม่ผู้ลึกลับ ดูกันว่าเธอมีอะไร อ้าวเฮ้ย
สกายหันไปหาทุกคนในทีมที่เหลือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ต่อไป
สองคนก้าวเข้าไป จากนั้นก็สาม สี่ ห้า เป็นสิบ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ทันใดนั้นทั้งยิมก็เริ่มที่จะหนาวขึ้นมา เธอเคลื่อนไหวราวกับสายน้ำที่ถือดาบพลิ้วไหวสง่างามแต่เต็มไปด้วยความอันตรายเธอปัดป้องหลบหลีกปลดอาวุธ ไล่กวาดทุกคนที่ขวางหน้าเธออย่างหมดรูป และมันช่างน่าหลงไหลเป็นที่สุดทุกการเคลื่อนไหวล้วนมีเป้าหมายทุกการหลบหลีกถูกคำนวณไว้แล้วเธอไม่ขึ้นเสียงไม่ยั่วยุเธอแค่เคลื่อนไหวอย่างเดียวเบลกับผมได้แต่ยืนตัวแข็งโดยที่พูดไม่ออกเลยแม้แต่น้อยจนเมื่อเธอจัดการนักดาบคนสุดท้ายด้วยกระบวนท่าที่ใสสะอาด
ยังถือว่าค่อนข้าง ตื้นเขินอยู่
และแล้วผู้คนทั้งโรงยิมก็ได้แต่เงียบกริบกันหมด ตั้งแต่นั้นมาบางคนก็เริ่มที่จะกลัวเธอถึงอย่างนั้นแฟนคลับก็มีมากขึ้นด้วยในขณะเดียวกันเบลก็เริ่มจะระแวงเธอมากขึ้นเป็นพิเศษ
นี่มันแปลกนะว่าไหมยายนั่นเดินเข้ามาเฉยๆและจัดการทุกคนราวกับว่ากำลังปัดฝุ่นที่เกาะบนไหล่ตัวเอง
ไม่ใช่ว่าเธอแค่เก่งมากอยู่แล้วหรอกเหรอ
ก็ใช่นะ แต่ฉันว่าเธอมีบางอย่างที่ไม่ปกติ เหมือนว่ามีลับลมคมในบางอย่างทำเอาฉันอยากรู้สุด
แค่เพราะเธอหน้าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ไม่ได้แปลว่าเธอจะแข็งแกร่งหรือเก่งกาจไม่ได้นะเธอน่ะเท่อย่าบอกใคร
ๆ นี่นายแอบชอบเธอใช่ไหมเนี่ย
ไงนะไม่คือฉันแค่คิดว่าเธอสวยมากแล้วก็
จ้าจ้า
มันก็นานสักพักแล้วนะที่เบลไม่ได้งอนใส่ผมแบบนี้นะน่ารักไม่เบาเลย
ตั้งแต่นี้นายต้องอยู่ให้ห่างเธอนะโอเค ฉันว่าเธออันตราย
ผมพยักหน้าไปทว่าในใจผมไม่กลัวสกายเลยแม้แต่น้อยกลับกันผมรู้สึกดึงดูดหลังจากวันนั้นผมเริ่มเห็นเธออยู่ในทุกชมรมและทุกการแข่งขันโปโล มาเชียลอาร์ต เทควันโดแม้กระทั่งเกมวางกลยุทธ์อะไรก็ตามที่แข่งได้อะไรก็ตามที่ต้องใช้ทักษะเธอเหมาหมดและชนะในทุกๆครั้งที่เธอลงเล่นแต่เธอไม่เคยเฉลิมฉลองไม่แม้แต่จะยิ้มเหมือนการดูตัวละครระดับบอสมาตบเกรียนเด็กช่วงเริ่มต้นยังไงอย่างนั้นเลยไม่มีอะไรมาท้าทายเธอได้ มีครั้งหนึ่งในแมตช์ว่ายน้ำเธอเคลื่อนไปในสระเหมือนร่างกายเธอคือสายน้ำพลิ้วไหวรวดเร็วไร้แรงต้านราวกับเงือกสาวที่ผ่านการฝึกจากเทพแห่งสงครามไม่มีน้ำกระเซ็นไม่มีการดิ้นพลาดมีเพียงพลังที่ไม่ต้องพยายามอีกครั้งในตอนที่ผมเห็นว่าเธอยืนมองเด็กนักเรียนปีหนึ่งจากชมรมมาเชียลอาร์ตเด็กสาวขี้อายที่ไม่เคยโดดเด่นและชอบยืนอยู่ข้างหลังสกายเดินเข้าไปโดยที่ไม่พูดอะไรเลยแต่ค่อยๆปรับท่วงท่าของเธอก่อนจะถอยออกมาและพยักหน้าทีนึงเธอคนนั้นกระพริบตาโดยที่งงเล็กน้อยก่อนจะยิ้มออกมาราวกับว่าในที่สุดก็มีใครมองเห็นเธอสกายไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำเธอแค่เดินกลับไปฝึกที่มุมของตัวเองต่อ ท่วงท่าพวกนั้นบ่งบอกถึงทุกอย่าง เธอไม่ได้แค่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังจุดประกายความแข็งแกร่งให้คนอื่นด้วยเธอเป็นใครกันแน่นะ ในวันหนึ่งเบลเดินเข้ามาหาผมและกระแทกสมุดลงบนโต๊ะ
ได้เวลาใส่หมวกนักสืบเพื่อค้นหาความจริง เราจะตามเธออย่างลับ
เอ่อ ลับๆยังไงนะ
ๆ นี่ไง Midnight Stealth Tint รุ่น Limited ด้วย เอาไปใส่ซะ
จริงจังปะเนี่ยเธอ เฮ้ย
ฉันไม่เคยจริงจังเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิตอีไล
นับตั้งแต่นั้นมาพวกเราก็กลายเป็นเงาส่วนตัวของสกายไป ในวันแรกสกายเดินเข้าอาคารศิลปะร้างแล้วไม่กลับออกมา เรานั่งรอถึง ห้าสิบสาม นาที แต่ว่าไม่เจออะไรเลย ที่มีก็แค่ประติมากรรมดินเหนียวที่ผมมองเป็นม้าไม่ก็เตาอบยักษ์ ในวันที่สอง เธอไปอควาเรียมสวนสัตว์ใต้น้ำ โดยที่ยืนแข่งจ้องตากับสัตว์ทะเลอยู่ถึงสองชั่วโมงเต็ม ยังกับเพื่อนรักไม่ก็ศัตรูคู่อาฆาต และในวันที่สามเราก็จับได้ว่าเธอยืนใต้ไฟทางเดินที่กระพริบกระพริบอยู่ถึงห้านาทีเต็มโดยไม่ขยับเขยื้อน เธอเอาแต่จ้องมองกำแพงอย่างเดียว
เธอคุยอยู่กับเงาแน่ๆ
เธออาจจะแค่มองดูสีที่ทาบนกำแพงก็ได้นะ
หรือไม่ก็ โดนผีสิง เดี๋ยวนะ หรือว่าเธอเป็นสายลับ
โอ้ แล้วแวมไพร์ล่ะ เธอต้องเป็นแวมไพร์แน่เลยว้าว
อีไลจริงจังหน่อยสิยะ
และแล้วพวกเราก็กรี๊ดลั่นตอนที่สกายหันมามองเราที่ห่างออกมาห้าสิบฟุตทั้งที่เราซ่อนอยู่หลังกระถางต้นเฟิร์น คืนหนึ่งหลังจากที่ดูหนังสยองขวัญที่เบลบอกว่ามันไม่น่ากลัวสักนิดแต่ที่จริงแล้วหลอนหลอนเราก็พากันแวะร้านสะดวกซื้อเพื่อหาขนมกิน ร้านดูเงียบๆมีแค่เรากับแคชเชียร์ที่ดูเบื่อโลก ทันใดนั้นก็มีชายชุดวอร์มสองคนเดินเข้ามาที่เคาน์เตอร์และหันมาทางเรา
ไงไงพี่สีนอล่ำซ้ำเดียวกันหน่อยไหมครับ
สสี่เหรอที่นี่มีแค่พวกเราสามคน เราหันไปแล้วเจอคนที่ไม่คิดว่าจะมาอยู่ที่นี่สกายเธอกำลังยืนอ่านฉลากไอติมราวกับว่ามันเป็นคัมภีร์โบราณ
เราขอแค่พันล้านดอลลาร์พอ ไม่งั้นเตรียมปูดได้เลย
นี่พวกเราเป็นแค่นักศึกษาเองนะ ในสายตานายเราเหมือนคนมีเรือยอชต์ร้อยแปดลำกับเกาะส่วนตัวเหรอ
ว่าตามตรงไม่ แต่ฉันไม่สน มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเลย
หมอนั่นผลักผมกระแทกกับชั้นวางราเมนจนเกือบจะน็อกไปเลย
ถ้าทำเขาอีกทีนายได้ร้องไห้เหมือนน้องออนิวที่ทำไอติมร่วงลงบนกองขี้หมาแน่ฉันสาบาน
แต่ว่าหมอนั่นก็หัวเราะเยาะเบลและคว้าแขนเธอผมยังไม่ทันจะลุกขึ้นมาหยุดเขาไฟในร้านก็เริ่มกระพริบและอากาศก็เย็นวูบลงในทันใดสกายพุ่งตรงเข้าไปแล้วคว้ามือของหมอนั่นจากนั้นก็บิดดังกรอบเธอเหวี่ยงเขาใส่ชั้นวางขนมอย่างแรงจนสลบคาที่ไปเลย เธอหันมาถามเบลราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เจ็บตรงไหนไหม
คือ เออฉันว่าฉันกำลังปลื้ม
เธอพยักหน้าทีนึงหมุนตัวและเริ่มเดินออกไปแต่ในขณะที่เราคิดว่ามันจบแล้วอันธพาลอีกคนก็รีบจ้ำออกไปข้างนอกและก็ขึ้นไปขับรถเกลี่ยดินที่ได้มายังไงไม่รู้
ฉันจะพังร้านนี้ให้ราบแล้วฝังเด็กมหาลัยกระเป๋าแห้งอย่างพวกแกไปด้วย
เบลกับผมตื่นตระหนกแต่สกายกลับก้าวออกไปอย่างใจเย็นแล้วจับตรงหน้ารถเกลี่ยดินไว้เหมือนกับว่ามันเป็นแค่รถเข็นช้อปปิ้งเธอยกมันขึ้นโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงใช่ยกทั้งคันแล้วเหวี่ยงเครื่องจักรนั่นลอยเข้าไปในอะไรบางอย่างที่วิบวับกลางอากาศ มันวืบหายไปเลย อะไรเนี่ยเบลเธอเห็นไหม ผมคุยอยู่คนเดียวเพราะว่าเบลลงไปนอนกับพื้นแล้วเธอหมดสติไปเพราะไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น ทั้งคืนนั้นผมหยุดนึกถึงเหตุการณ์นั่นไม่ได้เลยสกายเธอต้องมาจากโลกใบอื่นแน่ๆเธอยกรถเกลี่ยดินนั่นขึ้นทั้งคันเชียวนะใครจะไปทำได้ แต่ที่กวนใจผมมากกว่าคือการที่ผมไม่สามารถยืนหยัดได้นานพอจะปกป้องเบลได้เลย วันต่อมาผมเห็นรอยขีดข่วนเล็กๆบนหน้าผากเธอและรู้สึกแย่มากห่วยแตกมากจริงๆผมทำได้แค่ยืนหอบหายใจเสียงดังอยู่ที่ตรงนั้น ช่วงพระอาทิตย์ตกผมเดินเตร่ไปหลังโรงเรียนเพื่อสูดอากาศแล้วก็ต้องตกใจที่เห็นว่าสกายกำลังยืนอยู่โดยที่นิ่งงันครึ่งหนึ่งของเธออยู่ในเงาเหมือนกำลังจะหายไปจากรอยแยกบนพื้นโลก เฮ้ยเธอช่วยเราไว้เมื่อคืนอย่างกับซูเปอร์ฮีโร่เลยถามจริงเธอไปเอาเรี่ยวแรงขนาดนั้นมาจากไหน เบลเกือบต้องเจ็บตัวแล้วแล้วฉันช่วยอะไรไม่ได้เลยได้แต่กลัวและปล่อยให้เธอจัดการเหมือนกับพายุเฮอริเคนเงียบนานขนาดนี้ผมเลยคิดไปว่าเธอคงไม่พูดแล้วถอดใจดีกว่า ไงก็เถอะคือฉันแค่อยากขอบคุณเธอนะและขอโทษนะที่ฉันมันอ่อนแอแล้วก็ไร้ประโยชน์ นั่นเป็นในตอนที่เธอมองผมจริงๆ
นายยืนหยัดได้ดีทว่าละอายตัวเองมากเกินไปมากกว่าที่คนทั่วไปเป็น
แต่ว่าก็ยังไม่พอ
ความแกร่งไม่ได้แปลว่าต้องโผงผางหรือสู้ได้ทันที บางครั้งมันก็เริ่มจากการที่นายตัดสินใจว่าจะไม่หนีอีก
ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีคำพูดของเธอก้องอยู่ในหัวของผม
ตามฉันมาถ้าหากว่านายอยากเปลี่ยนแปลง
ผมเดินตามเธอมาอย่างกับลูกหมาหลงทางและปล่อยให้เธอเดินนำผ่านแมกไม้ จนเรามาหยุดที่กำแพงอิฐสูง จากนั้นเธอก็สะบัดข้อมือแล้วเรียกแสงนี่ออกมาอีกครั้งแสงแวววับแปลกตาพุ่งออกมากลางอากาศราวกับว่ามันมีชีวิตนี่ผมกำลังฝันอยู่แน่ๆเลย เกิดอะไรขึ้นนั่นอะไรอะ เธอก้าวผ่านมันเข้าไปเหมือนไม่มีอะไรผมตามเธอเข้าไปอย่างไม่ทันคิด และแล้วผมก็ยืนอยู่ในสถานที่กว้างแถมยังมืดสลัวมีคมมีดมากมายเต็มผนังไหนจะดาบหอกและอาวุธที่ผมไม่รู้ชื่อ
มาเริ่มกัน
เริ่มอะไร เธอจะฝึกฉันหรือว่ายังไงกันนะททำไม
ฉันถูกกำหนดให้คุยกับผู้ที่ทัดเทียมเท่านั้น ที่โอนอ่อนขนาดนี้ได้ แม้แต่ฉันยังทึ่งตัวเองเลย ไม่แน่นี่อาจเป็นความรู้สึกของการสอนที่ห่างหายไปในอดีต เกรงว่าคงต้องกวัดแกว่งดาบอีกสามล้านครั้ง เป็นการไถ่โทษ ไม่งั้นไม่ได้การ
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเธอพูดยาวเกินสองประโยค และสมองของผมก็แทบจะระเบิดไปด้วยคำถาม นี่เกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้แล้วก็ที่เธอเพิ่งทำกับฉันไป ช่วยอธิบายมาหน่อยได้ไหม เพราะว่านี่มันไม่ปกติเลย ไม่สักนิด
เลิกมากความได้แล้ว หยุดตั้งคำถาม ก้มหน้าก้มตาฝึก รับเงื่อนไขข้อนี้ให้ได้ ไม่งั้นพอ
ตั้งแต่วินาทีนั้นชีวิตผมก็พลิกไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย ช่วงเวลาระหว่างและหลังเลิกเรียน เราเริ่มกันด้วยพื้นฐาน เธอเริ่มสอนทักษะการต่อสู้ให้กับผม วิธีถืออาวุธ วิธีเคลื่อนไหว วิธีการทรงตัวที่ดี ที่ว่ามานั่นผมไม่รอดเลยสักอย่าง แต่ถึงแม้เธอจะเย็นชา เข้มงวดและไม่ค่อยพูด ท่านอาจารย์คนนี้ก็ยังอดทนกับผม ไม่นานนัก เราก็เริ่มฝึกต่อสู้แบบตัวต่อตัว เธอใช้แค่มือเดียว แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็กำราบผมได้ในทุกกระบวนท่า ราวกับแค่ปัดไล่แมลงวัน ในวันหนึ่ง ผมเข้ามาฝึกเร็วกว่าปกตินิดหน่อย ประตูมิติส่งเสียงหึ่งเบาๆขณะที่ผมก้าวผ่านมา ทว่ามีบางอย่างแปลกไป สกายมาถึงก่อนผม โดยที่กำลังรออยู่ เธอกำลังฝึกคนเดียว สมาธิแน่วแน่ไม่สั่นคลอน ในมือถือดาบ เธอเคลื่อนไหวออกกระบวนท่าต่างๆอย่างไม่หยุดยั้ง จู่โจม หมุน ปัดป้อง ตั้งรับ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่ไม่พักเลยสักนิด
เหลืออีก สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ครั้งสำหรับการแกว่งดาบ
ผมยืนนิ่ง เธอไม่ได้กำลังนับชัยชนะ เธอกำลังนับจำนวนครั้งที่เป็นการลงโทษ ผมยืนอยู่และหลบหลังเงามืด นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งเข้าใจว่าสกายไม่ได้แค่แข็งแกร่ง เธอหนักแน่นเอามากๆ และนั่นทำให้เธอไร้เทียมทาน พอผมจะถามเธอเกี่ยวกับเรื่องนั้น เธอก็แค่มองมาด้วยสายตาเย็นชาแล้วกลับไปฝึกผมต่อ วันเวลาผ่านเลยไป เบลเริ่มจะสงสัยเรื่องที่ผมชอบหายตัวไปทุกครั้งที่มีเวลาว่าง แต่ผมก็กลบเกลื่อนได้เรื่อยๆ แต่แล้วในวันหนึ่งผมก็โป๊ะแตกตอนที่เธอจับได้ว่าผมเข้าห้องเรียนในสภาพดูไม่จืด
โอเค นายหายตัวไปบ่อยๆ แถมมาทีไรก็ดูเหมือนเพิ่งไปมีเรื่องกับเครื่องบดขยะ พูดมา
คือ เอ่อ ฉันไปวิ่งจ็อกกิ้งมา
พูดใหม่สิ
เบล
บอกมาเลยนะ ฉันเห็นนายอยู่กับสกาย ไปทำเรื่องน่าสงสัยกับเธอมาใช่ไหม
นนี่เธอแอบตามฉันเหรอ
ไม่เอานะฉันมีบันทึกแผนภาพไทม์ไลน์ของสกายอย่างละเอียด
โอเคก็ได้ ฉันฝึกกับเธออยู่
ฝฝึกเหรอ เพื่ออะไร นี่นายไป ฝึกดาบ ออกล่าปีศาจเพื่อเข้าสมาคมลับอะไรพวกนั้นอย่างนั้นเหรอ
เพื่อจะได้แข็งแกร่งขึ้น
อีไล ฉันรู้จักนาย นายนุ่มนิ่มอ่อนโยนร้องไห้กับโฆษณาอาหารน้องหมา
แต่ฉันไม่อยากอ่อนแออีกแล้ว ฉันเหนื่อยที่ต้องให้คนอื่นมาดูแลเสมอ ที่ร้านคืนนั้นฉันช่วยเธอไม่ได้ ฉันเห็นรอยขีดข่วนบนหน้าผากเธอ เบล ฉันเกลียด ฉันเกลียดตัวเอง ฉันไม่อยากรู้สึกขี้แพ้แบบนี้อีกต่อไปแล้ว
ใช่ แต่เธอแปลกเกิน เธอทั้งเก่งกาจแถมนิ่งมากและเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอ ฉันเช็คประวัติเธอแล้วไม่ค้นพบข้อมูลใดๆ ไม่มีประวัติการเรียน ไม่มีโซเชียล เหมือนว่าเธอไม่เคยมีอยู่จริงกระทั่งวันที่เธอโผล่ออกมา ถ้าเธอมาจากโลกใบอื่นล่ะ หรือมาจากอีกมิติหนึ่งแล้วเป็นตัวอันตรายล่ะ
ผมไม่รู้จะพูดอะไร เพราะตัวผมเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน นั่นก็เพราะสกายไม่เคยตอบคำถามผมเลย
ฉันแค่ไม่อยากให้เพื่อนของฉันเป็นอะไรไป
ฉันยังอยู่กับเธอนะ แต่ฉันต้องทำมัน เพื่อเธอ และก็เพื่อฉันเอง เบลไม่ได้ยิ้ม แต่ก็พยักหน้า
โอเค ก็ได้ แต่อย่าโดนผีสิงกันแล้วกันนะ
<laughs> รับปากไม่ได้ หลายวันของการฝึกผ่านไป ผมทั้งฟกช้ำ ปวดขา และมีสกายคอยคุมเข้มเงียบๆตลอด แต่ถึงยังไงผมก็เก่งขึ้น และวันคัดตัวของชมรมฟันดาบก็มาถึง ผมยืนอยู่ขอบด้านหนึ่งในสนาม ถือดาบในมือ หัวใจเต้นแรง เสียงนกหวีดดัง และผมก็เริ่มเคลื่อนไหว ไม่มีสะดุด ไร้การชะงัก มีเพียงสมาธิและความเร็ว ทุกสิ่งที่สกายสอนให้ผม เดิมพันด้วยดอกสุดท้าย กระดานคะแนนปรากฏขึ้น ชื่อผมอยู่บนนั้นแล้ว ผมผ่าน ในที่สุดคราวนี้ก็ผ่านได้แล้ว พวกรุ่นพี่ต่างปรบมือให้ผม
ใครฝึกนายเนี่ย
เอ่อ ผีหรือเทพธิดามั้ง ไม่แน่ใจ ผมออกจากยิมด้วยความรู้สึกเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ ในหัวคิดอยู่เรื่องเดียว ต้องรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกสกาย ผมรีบวิ่งไปที่ประตูมิติ แต่พอก้าวเข้าไปแล้ว เธอกลับไม่อยู่ ในห้องว่างเปล่า ผมตามหาเธอทุกที่ แต่ไม่มีร่องรอยของเธอเลย เธอหายหน้าไปเลยหลายวัน และมันก็ทำให้ผมแทบจะเป็นบ้า กระทั่งในคืนหนึ่งที่ผมกำลังจะเข้านอน จู่ๆผมก็สัมผัสได้ถึงความหนาวที่คุ้นเคย ผมถูกดึงดูดให้เดินไปที่ระเบียง ราวกับว่ามีบางอย่างเรียกหา อาจารย์ไปอยู่ไหนมาน่ะ
ฉันต้องไปแล้ว มีหลายเรื่องที่ต้องไปจัดการ
เรื่องประมาณไหนเหรอ
อธิบายไปก็ไม่มีประโยชน์ เรื่องนี้อยู่นอกเหนือความเข้าใจ
โอเคก็ได้ แต่ก่อนที่จะไปช่วยเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม หรืออย่างน้อยบอกทีว่ามาจากไหน
การมีชีวิตถือเป็นพรด้วยตัวมันเอง แต่เมื่อไหร่ที่มีคนตาย สายสัมพันธ์ที่ยังเหลือทิ้งไว้ในโลก ทั้งหมดล้วนกลายเป็นคำสาป
อ๋อ
ไม่ต้องกังวล ก็แค่คิดคนเดียวนะ อีกเดี๋ยว นายก็จะรู้และเข้าใจทุกอย่างเอง
แต่ยังไง
รอดูเถอะ
เธอยกมือขึ้นเรียกประตูอีกบานหนึ่งขึ้นมา เธอก้าวเข้าไปโดยไม่พูดอะไรอีก และแล้ว เธอก็จากไป ผมรู้สึกว่างเปล่าขึ้นทันที เหมือนมีบางอย่างถูกลบและหายไปพร้อมกับเธอ ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน ทั้งที่โรงเรียน บุคลากร แม้กระทั่งเบลกับพรรคพวกก็ไม่รู้ แต่แล้วในบ่ายวันหนึ่ง เบลก็เปิดประตูเข้ามาในห้องผมราวกับพายุ
อีไล นายต้องมาดูนี่แบบเดี๋ยวนี้เลย
อะไรเหรอ
ตัวละครใหม่ล่าสุดของเกม Genshin Impact
มันทำไม ผมไม่ได้เข้าเกมมาเกือบปีแล้วก็เลยไม่ได้ตามข่าวสารเกมเลย เธอยัดมือถือใส่มือของผม และทันทีที่เห็นหน้าจอ วิญญาณผมก็แทบจะหลุดออกจากร่างเลย ผมเงินสีขาว ดวงตาแดงเข้ม ดาบยักษ์บนหลัง สายตาเย็นชา ท่วงท่าแบบนั้น นี่มันเหมือนกันเลย เวเวทมนต์อะไรกันล่ะเนี่ย และแล้วทุกอย่างก็เริ่มเข้าเค้าขึ้นมาทันที สเคิร์ก นั่นเป็นชื่อจริงของเธอสินะ เตรียมตัวได้เลยสเคิร์ก เพราะฉันจะ login กลับเข้าไป และปลดล็อกทุกคำตอบที่เธอไม่เคยบอกกับฉัน บทต่อไปของ Genshin Impact มาถึงแล้ว และยิ่งใหญ่มากกว่าที่เคย เตรียมเข้าสู่เทวัตดินแดนที่ซึ่งพลังธาตุทั้งเจ็ดสถิตอยู่ ในรูปแบบเกม Open World อาร์ พี จี เล่นได้ทั้งบนมือถือ พี ซี PlayStation และ Xbox ในเวอร์ชั่น ห้าจุดเจ็ด สเคิร์ก จอมดาบน้ำแข็งผู้น่าเกรงขาม ผู้ซึ่งควบคุมพลังมืดแห่งจักรวาลได้เข้าสู่เกมแล้ว เธอเป็นอดีตอาจารย์ของชาย และเป็นเจ้าแห่งผู้ใช้พลังอบิส ตามมาติดๆกับเฉินเหอและดาเลีย ตัวละครธาตุน้ำสี่ดาวจากเมืองมอนสตาร์ด มาวุยก้าไพโรอาคอน และเอมิลี่ผู้ลึกลับก็มาด้วย อัปเดตเวอร์ชั่น ห้าจุดเจ็ด นี้มาพร้อมกับ quest ใหม่สุดตื่นเต้น และโหมดต่อสู้ถาวรใหม่ล่าสุด นักเดินทางจะท่องไปในดินแดนนัดลัน พร้อมกับเดนสเลฟเพื่อตามหาพี่น้องฝาแฝดขณะที่การรุกรานจากอบิสยังคงคลืบคลานนัดลัน และยังมี quest เนื้อเรื่องที่โฟกัสไปที่ตัวละครใหม่อย่างสเคิร์กไหนจะไอเทมใหม่อย่าง Dust of Enlightenment ที่สามารถใช้เพื่อสุ่มเอฟเฟกต์ใหม่ให้กับ Artifact Level ยี่สิบ ได้ เพิ่มมิติใหม่ให้กับการปรับแต่งไปอีกขั้น เพื่อให้คุณ build stat ตัวละครได้อย่างสูงสุด ดาวน์โหลด Genshin Impact ตอนนี้ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และอย่าลืมใส่โค้ดของขวัญสุดพิเศษด้วย